สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาวกกอกนะคะนี่
คือรถ รถมันเข้าไม่ได้นะพี่รถซี่มันเข้าไม่ได้เลย
อันนี้คือกำลังแพ็ค
เข้าใจแต่ถ้าไม่ได้ไปก็ทำบุญก่อนไง
ของนะคะ
เผื่อเราไม่ได้ไปเพราะว่าถ้าเข้าไม่ได้เนาะ
เพื่อที่จะไปแจกน้ำท่วมนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นห่อแบบนี้นะคะนี่โอ้โหมีข้าวสารแล้วก็มีปลาด้วยนะคะ
กำมังแล้วครับกำมังครับ
กระมังกระมัง
ร่วมทำบุญนะครับ
ของผู้ใดล่ะนี่
นี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษที
ก็จะใส่แพ็คเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวของพี่ยูต้องให้ผม
ฮะ
ของพี่ยูต้องให้ผม
เอาเดี๋ยว
โทษตะไคร้เมื่อกี้นี่เดวะ
ขอโทษนะ ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมถือให้
อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเข้ามาแพ็ค
โยกแค่จะเป้าหลาย
อ่าครับมีใครอีกไหมครับ
มีค่ะมีมี
มีอีกครับแม่ดาครับ
เดี๋ยวให้มือก่อนเด้อ
อ่านี่นะคะของแม่ดานะคะ
เปลี่ยนกันเข้ามาแพ็ค
โมทนาบุญไปด้วยหนึ่งร้อยนะคะ สาธุสาธุ
จะได้เปลี่ยนกันเข้ามาแพ็คได้บุญ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับรวมใจยูทูบเบอร์นะครับบ้านกกอกช่วยแพ็คของนะครับ
โอ้นี่ครับช่วยแพ็คของแล้วก็ช่วยทำบุญร่วมนะ
ครับสาธุครับสาธุครับ
ได้ช่วยแพ็คของช่วยทำบุญ
ก็คือไม่ได้
อะไรหมดแล้ว
นะครับ
ไม่ได้ไปซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแวะซื้อ
ใช่ไหมด้วยกันนะคะ
ครับ
อีกนะ
นี่นะคะ ก็ร่วม
ก็ไม่รู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
อนุโมทนา
แล้วแต่
แวะซื้อ
บุญด้วยนะคะนี่
ทำบุญแล้วก็แล้วแต่จะนำไป
สาธุจ้า
พรุ่งนี้ก็เป็นแบบมีน้ำครับน้ำยี่สิบเอ้ยสองร้อยแพ็ค
แค่ โอนตินมาหน่อยโอนตินมาหน่อยแล้ว
นี่นะคะ อันนี้ก็กำลังแพ็คอยู่นะคะนี่
ยังไงเนี่ยเดี๋ยวมา
อ๋อระวังหมา
คนละร้อยสองร้อยต้องทำเยอะเลย
ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับณบ้านบริษัทลุงพลนะครับของเรานะครับ
ค่ะนี่ก็ได้จับไปเลย
อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
ทางทีมยูทูบเบอร์เรานะ
อ่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทางทีมยูทูบเบอร์เราด้วยช่วยกันคนละร้อยสองร้อยคนละพันสองพันก็ค่อยบอกเจ้าแล้วกับค่อยลืมบอกเจ้ามาหรือยังก็ไม่รู้นะ
แล้วแต่
ใส่อย่างละสอง
ครับผม
มาไปแล้วสามพันครับ
ค่อย ค่อยก็ลืมเหมือนกันแล้วเขาอยู่ไหน
ก็อนุโมทนาบุญกับค่อยลืมบอกเจ้าแล้วก็ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับร่วมบุญไปสามพันบาทสาธุครับ
มันมันไม่ถึง
คนละร้อยคนละร้อยแล้วแต่จะศรัทธา
เฮ้ยย่าอาชีไม่ไม่ไม่ต้องทอนย่าอาชีต้องใจปั้มคุณนายร้อยชิป
แล้วแต่ศรัทธา ยังบอกอะไรไม่ขายนะยาย
ครับ
น่าจะเข้าใจผิด
ชิปสามพันแล้วครับ
เพราะว่าน่าจะเข้าใจผิด
นี่ครับ
ชิปซื้อของไว้
หนึ่งพันเอ้า
อันนี้นี่นี่
เนี่ย
อ๋อ
ครับ
แลกโอ้แบงค์ห้าร้อยกับมีเม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นับก่อน
ดูกระบัวหน้าโดน
แรก
แบงค์ห้าร้อยกับมีเม
นะครับสวัสดีครับ
เอาแบงค์ร้อยไปสี่ใบ
ผมนะครับ
โอ้ยเขาก็เคยบาผู้เพิ่นสิมาเฮ็ดบุญ
มาจบนะครับ ต่อไป
อันที่เป็นของแม่น่ะแม่นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แม่ทำบุญไปเลย
เดี๋ยวใจเย็นเย็น
แอนแฟมิลี่อะไรไหมครับไม่ใช่แพ็คของแอนแฟมิลี่
นี่นะคะอันนี้ก็จะ
แอนแฟมิลี่คนไหนครับ
แพ็คอยู่นะคะ
นำแล้วมีห้าร้อยใบหนึ่ง
สี่สี่ห้า
สามพันหนึ่งพอดีครับอันนี้แรกนะครับ
ก็จะมียานะคะ มีกาแฟแล้วก็มีขนมนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินป่ะครับ
ดำรงติดด่านอยู่ครับ
โอ้ห้าร้อยนะครับ
ซื้อน้ำ มาแล้วห้าร้อยนะครับ
โอ้
มาครับมาอีกครับยูทูบเบอร์มาอีกแล้วครับ
ได้ใจ
สาธุขอให้
นี่นะคะ อันนี้คือโมทนาบุญไปด้วยนะคะ
ใครมาหนึ่งร้อยขอให้กลับไปร้อยล้านนะครับ
พี่นาที
สาธุสาธุค่ะ
ใส่หม้ออย่างเดียวหรือไปแจกด้วย
หนึ่งห้าร้อยก็ให้ไป ห้าร้อยล้าน
ลงเรือ
ค่ะสาธ
ลงเรือด้วยใช่ไหม
ใครมา
ประสานงานไว้
ุ
สามพันก็ขอให้กลับไป
แล้ว
ลงเรือประสานงานไว้แล้วใช่ไหม
สามพันล้าน
แต่ไปได้ไม่เยอะนะครับ
เอาไหมเอาสักสามพันไหมครับ
ไปได้ไม่เยอะนะเรือมีสองลำลำละเจ็ดคน
ตัวนี้ใส่เลยเหรอ
ร้อยล้านพอแล้วใช่ไหม
น้ำเจ้า
คนละนิดคนละหน่อย
ค่ะ
มาแล้วครับโน่นมาแล้วมา
ป้า ป้าไม่เป็นไม่สุธีนะป้าละนะไม่เป็น
ที่อันนี้เนี่ย
ป้าก็อยากจะ
ป้าอ่านคอมเมนต์ด้วยป้าไหนวะป้าแล้วสดอยู่ป่ะ ป้าแต่อะไรอยู่ป่ะ
ยังไงอ่ะช่างมันลงไปแหละ
ไม่ใช่
ป้าไหน
ป้าไหนอ่านคอมเมนต์ผมอ่านอยู่นี่ไง แอนแฟมิลี่มาซื้อของไปร่วมบุญโอ้โหสาธุครับ
อันนี้ยาต้องคลายกล้ามเนื้อ
ปากหมาฉันเนี่ยโอ้โหชื่อช่อง
วันนี้น้องพาไปเปลี่ยน
ปากหมาฉันเนี่ย น้อยดวงดีสวัสดีครับ
แม่ตอนแรกแม่แม่ตอนหนูดูหนูไม่เห็นยาย
โอ้น้องพลอยตอนดูไม่เห็นยาย
นี่นะคะมีข้าวสารหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็ปลากระป๋องมาม่านะคะ ขนมกาแฟปลาทูหนึ่งตัวนะคะ
แพ็คอะไรกันก็ไม่มีที่เข้าเลย
มันพูดไม่หยุดเลยคิดไอ้ตีเนี่ย
นี่นะคะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ จะได้เสร็จไวๆนะคะ ก็จะมี มียาด้วยนะคะ แล้วก็มีลูกอมด้วยนะคะ อันนี้คือน้องพลอยนะคะ
เหมือนกัน
แรง
เหรอ
แฟนเขามาแล้วใช่ไหม
แพ็คของนะคะ เพื่อที่จะนำไปมอบในวันพรุ่งนี้นะคะช่วยเหลือ
สวัสดีครับโมนาบุญนะครับ
ช่วยกันนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะนี่
เอามาในป้าถุงเนี่ย ฮะ เจ้าถ้ามัดก็ได้ จะไปได้ญาติบอกคนละมัดนะมัดเขาญาติอยู่เด้เออคนละมัดอันนี้เจ้าบนระบอก แต่เจ้าแค่ตุ้มมัดทุกคนมา จังแล้วเจ้าไปมาลูก อันนี้ก็ได้ใช้ตะคอด้วย
ติดติดติดมาแล้ว
ไม่แม่นบอก
ก็ส่งใจมาให้ลุงครับ
เขาบอก
ใจสามดวงครับ
โอ้บอกเจ้าแล้ว
โอ้บอกเจ้าแล้ว
เป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ
นี่นะปลากระป๋อง
ว่าว่าทีมงานยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับนี่ครับช่วยกันอย่างนี้ นี่ครับลุงผมนี่ครับ
โอ้ภาพเลยโอ้เน็ตเน็ตช้านะ
ส่งแรงใจนะครับ
ใส่กี่อันคะพี่เมย์ใส่สองใช่ไหม
เพื่อใครยังไม่ได้ยูทูบเบอร์
เราต้องแบบ
จ้าปลากระป๋อง
เย็บส่งมาที่นี่นะยายเดี๋ยวก็จะมา ขอมีส่วนร่วมได้
เนี่ยแก
ลงไว้เลยลงยัง ลงอะไรคอยทำคลิปลงแล้วเมื่อกี้เก้านาทีไม่ลงอ่ะ
กล้องมาแล้วครับ
เดี๋ยวพลาสั่น
ยาหมังเนี่ยใส่ยังยาย
อันนี้ไง
อย่าลืมนะอย่าลืมบางอย่างนะ ไม่เป็นไร เหลืออันเดียวก็อนุโลม
เรื่องเดียวกันเลย
ใช่ไหม
ทุกอย่าง
สองสองสอง
สองสอง
โอวันติน
กินมาม่าปลากระป๋องหนึ่ง
แล้วก็มาม่า
โอวัล
มาม่าสองอันเลยเนาะ
จ้า
ปลากระป๋องเดียวอันหนึ่งบอกเลือกสองอันปลากระป๋องนะเฮ้ย
จ้า
อันอันโอวัลตินที่สองเดือนนึง อันเดียวบอกที่สอง
อันเดียวค่ะ
อันเดียวบอกอันเดียวทั้งเบิร์ดบอก
ปลากระป๋องอันเดียว
ปลากระป๋องอันเดียวให้หลายๆคนละอันกระป๋อง
หลายๆเหรอ
จะออกไปแล้ว เหรอจ้ะ
ใส่ไปสองแล้วรู้สึกว่าของมันจะน้อยลงนะ
ก็ใช่ไงเนาะมันมันหลายอันโทษ
อาจจะไปเช้าหน่อยเพราะว่า
ครับ อ่าประกาศให้ยูทูบเบอร์ท่านนะครับใครยังไม่ได้เสื้อมารับเสื้อได้ที่บ้านลุงพลนะเห็นไหม ยูทูบเบอร์ใครที่จะไปนะครับ
ยาใส่ยายัง
แต่ไม่ยอแจกแล้ว
ยาแม่กระทาหัวไปนาเมียทาอยู่บ้าน
ใส่นะ
เอามาแน่นะน้องเมย์
ใส่
มาม่า
ใส่นะ
ยามองนะมาให้ยายแน่ตะลังเป็นลม
เป็นเรื่องของ
มาม่านี่นะจ๊ะ สามเสื้อเหลือได้ไม่มีไม่มีเสียง
ขอน้ำยา
โอ้งามปานั่นขอบคุณ งามสิ ต้องงามสิคะ
แม่ตอนแรกหนูมองไม่เห็นยายหรอก
พรุ่งนี้เราอาจจะไปที่
บอกป้าอ่านไลน์หน่อยป้าอ่านไลน์หน่อยป้าถึงไม่ว่า
ป้าไหนป้าคนไหน
ป้าแตนอ่านไลน์หน่อยค่ะ
เราจะไปที่โนนไทยพรุ่งนี้ โคราชแล้วก็
ครับเดี๋ยวป้าแตนอ่านไลน์ให้ เอฟ ซี สักครู่นะครับป้าแตนกำลังแพ็คของอยู่นะครับ
แม่ ไปไหม
ข้างในเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะครับ
ไปเยอะไหมคะ
นี่เป็นทีมยูทูบเบอร์นะครับมาช่วยกัน
ใส่ไหม
ปลากระป๋องมาย่าสิปลากระป๋องมา
กำไรจากการขาย
เอาเอาเอาถุงมาให้คอยนี่จ้า
อ๋อ กำไรจากขายทีพีสกินนะคะ ที่ไปซื้อของนะคะ ที่ไปซื้อของมาช่วยเหลือภัยน้ำท่วมนะคะ นี่แหละค่ะ คือทำบุญนะคะ
อันนี้ก็คนเหลือ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี